สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เจอกับผมอีกแล้วครับลุงจงครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้ประจำจังหวัดพะเยานะครับ ท่านผู้ชมท่านใดทราบบ้างครับเป็นต้นอะไรครับต้นไม้ประจำจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับ ใบแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้าผมนี่ครับ บอกให้ก็ได้ครับ ต้นสารภีนะครับนี่เขาเรียกว่าต้นสารภีนะครับ มีหลายชื่อเหมือนกันนะครับอย่างจันทบุรีเรียกว่าทรพี <laughs> ทรพีนะครับ ภาคใต้เรียกว่า สร้อยพีนะครับ ส่วนภาคกลางก็เรียกสารพีนะครับ ภาคเหนือก็เรียกสารพีเหมือนกันนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขาครับก็อยู่แถบพม่า นะครับอินโดนีเซียแล้วก็ไทยเรานี่เองนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางขนาดกลางก็สูงก็ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ เป็นทรงพุ่มทึบนะครับ เปลือกของลำต้นก็สีเทาหรือว่าสีเทาอมดำนะครับ แตกล่อนเป็นสะเก็ดนะครับตลอดทั่วลำต้นนะครับ ลักษณะลำต้นของเขานะครับ ใบก็เป็นใบเดี่ยวนะครับ ออกเรียงตรงข้ามสลับนะครับตั้งฉากนะครับลักษณะของใบเป็นรูปไข่กลับนะครับ รูปไข่ไข่แต่ว่ากลับด้านนะครับ ปลายใบมนนะครับขอบใบเรียบ นะครับมีสีเขียวเข้มนะครับเป็นมันนะครับ ท้องใบมีสีอ่อนกว่า ด้านบนนิดหน่อยนะครับ ส่วนดอกนะครับดอกครับท่านผู้ชมครับดอกเป็นดอกเดียวหรือเป็นดอกเป็นช่อ กระจุกตามกิ่งนะครับ มีกลิ่นหอมมากนะครับดอกของเขานะครับ ดอกมีสี่กลีบนะครับ มีกลีบมีกลีบเลี้ยงสองกลีบนะครับ ส่วนเกสรนี่ก็มีสีเหลืองจำนวนมากนะครับ อยู่ที่ดอกอยู่ที่ตรงกลางดอกนะครับ ส่วนผลก็มีลักษณะเป็นรูป กระสวยนะครับหรือกลม รีออกรีรีหน่อยนะครับ ผลอ่อนก็มีสีเขียวนะครับ ส่วนผลสุกแล้วก็จะมีสีเหลือง อมส้ม เป็นไม้มงคลนะครับเอามาปลูกไว้บ้านก็จะเป็นมงคลต่อบ้านนะครับ เป็นไม้ประจำจังหวัดพะเยานะครับ มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ลุงจงจะบอกสรรพคุณทางยานะครับ ว่าเขารักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับ เป็นสรรพคุณที่เด่นๆเยอะนะครับ สุดยอดสมุนไพรตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต้นสารภีนะครับ เดี๋ยวตามลุงจงไปเลยนะครับว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับหนึ่งนะครับ ผลสุกนะครับมีรสหวานนะครับ บำรุงหัวใจเห็นไหมครับ กินเลยครับกินสดๆนะครับ เพราะว่ามันหวานนะครับ ขยายหลอดเลือดนะครับผู้ที่เป็นผู้ที่มีอาการเสี่ยงต่อหลอดเลือดตีบก็นำมากินได้นะครับ ดอกมีรสหอมเย็นนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ผู้ที่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับก็ดอกก็ใช้ได้นะครับบำรุงประสาทนะครับบำรุงโลหิตนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นสมุนไพรสุดยอดเหมือนกันนะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับรักษาธาตุไม่ปกติ แก้โลหิตพิการ แก้ไข้ตัวร้อน แก้วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายนะครับขับลมนะครับ ใช้เป็นยาฝาดสมาน แก้โรคตานะครับช่วยบำรุงครรภ์สตรีนะครับ ดอกยังเป็นพิกัดเกสรทั้งห้าเข้าตำรับยาอื่นๆได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ เกสรนะครับเกสรแดงๆครับก็มีประโยชน์นะครับมีรสหอมเย็นนะครับใช้เป็นยาแก้ไข้บำรุงครรภ์นะครับ ส่วนใบของเขาครับใบเขียวๆเนี่ยครับ ช่วยขับปัสสาวะนะครับ บรรเทาอาการปวดตามข้อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่คือสรรพคุณของต้นสารภีต้นไม้ประจำจังหวัดพะเยานะครับ ส่วนวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลุงจงจะหาสิ่งดีๆมาฝากนะครับถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงจงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ